สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับพวกเรานะครับ
มีรถ
VLOG JJ นะครับ วันนี้ก็เอ่อมีคนขอมา
ใครวะใครขอ
ไม่รู้ <laughs> ว่ารีวิวรถไหน
อืม
ก็คือคูเป้
อ่าใช่ครับ
คูเป้ คูเป้ขอมา
คันนี้นะก็คือคันคันนี้ใช่ไหม
ก็คือคันนี้คันสีแดงซื้อมาใหม่นะครับ รถคูเป้
โอเค อ้าวเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวอะไรกันฮะ
รีวิวรถผมเนี่ยซื้อมาใหม่นะ
ใช่ไหมไม่แล้วเหรอ
ใหม่อีกแล้ว
คันเดิมคันนั้นไปไหน
อันนั้นก็อยู่
อ๋ออยู่นู่นนะเป็นของพี่ปานเทคโอเวอร์ไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับเปลี่ยนแล้ว
เทคเทคโอเวอร์ไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปรีวิวรถเขา เดี๋ยวเราไปรีวิวรถเขามาดูกันที่
<laughs> ใช่
เดี๋ยว
รถใหม่
รีวิวรถผมกัน
เดี๋ยวดูคันนี้ก่อน
คันนี้ก่อนคันนี้ก่อน
ใช่
คันนี้นี่ ใครซื้อ
คันนี้ผมซื้อ
ร้อยแม่ซื้อเหมือนเดิมไหม
ไม่คันนี้บอกเลย
ฮะ
แกให้ซื้อแก
แล้วก็
บอกเลยว่า
ใช่แก
จะซื้อ
บ่นนิดนึง
ใช่ แกไม่ว่าอะไรนะ
บนนี้
เพราะว่า แก
อย่าปากไม่ได้แล้ว
ใช่เพราะว่าซื้อคันนั้นไปแล้วแกก็เลย ถ้าจะซื้อต้องบอกแม่ แกบอกว่าอย่างนี้
อ่าฮะโอเค หลังจากนั้นเราก็ได้เห็นพี่แจ็คขี่คันนั้นอยู่ประมาณ
ประมาณยังไม่ถึงเดือน
คลิปเดียวหรือสองคลิปวะคลิปเดียว
ใช่ ยังไม่ถึงเดือนเลย
เดี๋ยวฮะจริงเหรอ
เดือนปะวะ
บ่ฮอด
เอ้ย เดือนอยู่
ประมาณเดือนนึง
ประมาณเดือนถึงสองเดือนอ่ะ เพราะว่าผมซื้อตอนจะฝึกงานใช่ไหม
อ่าฮะก็โดนพี่ปานเทคโอเวอร์ไป
ใช่ ตอนนี้ก็ฝึกจะจบแล้ว เดือนที่สามแล้ว เหลืออีกเดือนเดียวก็จบแล้ว
ก็เลยหมั่นไส้
ใช่ ก็เลยไปซื้อมา
หมั่นไส้ก็เลยซื้อเลย
ใช่
เงินเยอะขนาดนั้นเหรอ
<laughs> ไม่
เจียวเจียวรู้ไหมเนี่ย
เจียวน่าจะยังไม่รู้ เพราะว่าผมไม่ได้บอกใคร เพราะว่าผมซื้อเลยแล้วผมผมก็ไม่ได้โพสต์ด้วย
ซื้อเลย
ไม่ได้โพสต์ลงเฟซด้วย
เออ ยังไม่ลงเฟซใช่ไหม
ใช่
โอเคมา ดูสภาพรถใหม่จะได้นะครับทุกคน
ครับ สภาพไม่ใหม่นะครับ เก่า เพราะว่า เอ่อ ไม่ได้ล้าง
อันนี้เพิ่งไปเจอมาเหรอ
อันนี้เพิ่งไปเจอมาช่วง เอ่อ ผมบอกช่วงวันศุกร์ มั้ง น่าจะวันศุกร์นะ ประมาณศุกร์ ศุกร์ก่อนไปอีกอ่ะ
อือฮึ
อืม เนี่ย
อ่ะ นี่นะฮะก็เป็น รถรุ่นอะไรครับอะไรเลย
เอ่อ Ninja สามร้อยนะครับ
Ninja สามร้อยนะฮะเพิ่งเพิ่งตีกันมาสดๆนะฮะ
ใช่
ประมาณวันไหนไปออกมาวันไหน
ประมาณ เอ่อ ยี่สิบเท่าไหร่มันบอก
อิหยัง พศ
ได้ได้กี่วันแล้วได้กี่วันแล้ว
บอลรถ ประมาณ เอ่อ กี่วันแล้ววะ
ออกวัน วันวันวันพุธ
ออกวัน พุธ
เอ้ย
เอ้ย วันพระพฤหัสนะครับ
อ่าฮะ
ใช่ วันพฤหัสน่าจะ เอ่อ สัปดาห์เมื่อกี้
สัปดาห์เมื่อกี้นะ
หรือสัปดาห์ก่อนนี่แหละ
เพิ่งจัดมาสดๆร้อนๆนะ
ใช่
อันนี้แต่งท่อแล้วเหรอ
อันนี้คือให้ท่อมาเลย
<laughs> ซื้อมาแบบ
คือจัดแล้ว สุดจัดแล้ว
ซื้อมาแบบแต่งท่อนะ
ใช่ แต่งมาเรียบร้อย
เดี๋ยวมาดูมาชม
อันนี้รถไม่ได้ล้างนะครับรถไม่ล้าง
ดูดูท่อยังแบบอะไรสนิมเขอะนะ ดู ที่ดิน
ที่ดินก็คือเอามาเนี่ยยังไม่ได้ล้างเลย
เออ
แต่ เช็ดเช็ดหน่อยนิดนึง
หมวกกันน็อกไหม
ใช่เหมือนกันน็อกใหม่
เท่าไหร่เท่าไหร่
ตัวนี้พันแปดครับ
อุ้ยตะกี้ใส่หมวกกันน็อกยัง
อันนี้นี่เคปลาหุ่ม
ดูทุกคนทุกคนทุกคนคิดว่าสวยไหมทุกคนคอมเมนต์กันมานะ
หุ่มเอา ก็น่าจะสวยนะ ต้องสวยแล้วแหละ
คอมดูคอมดูคอมดูเจ้าของรถคอมดูหน่อย
ไม่ได้สวยนะหล่อ
นี่
ก็คนขับหล่อด้วย
จะบอกว่าสวยไม่ได้นะต้องบอกว่าหล่อ
เออเกือบคีบขึ้นมา
ตั้งแต่เกิดคีบด้วย
มึงดีทุกอย่างยกเว้นเกือบมึงเนี่ย
ใช่ เพราะว่าเพิ่ง เลิกงานนะครับ
โอ้อันนี้ Ninja สามร้อยใช่ไหมปีไหน
ใช่ ปีสิบห้า สองพันสิบห้านะครับ
ห้า เอาอีกแล้วนะอันนี้ก็ชิวเปลี่ยนใหม่เนาะ
ใช่ อันนี้เปลี่ยนชิวเขาเปลี่ยนมาให้
อือฮึ
ไม่ลองครับ
ยังไม่ลองนะฮะ
เพราะว่ามันเปลียงน้ำมันนะครับ
เพียง เพียงเพียงกว่านั้นไหม
เปลียงกว่าสิบห้าครับ
เยอะไหม
เยอะมาก
เติมมาเลย
ผมเติม อียี่สิบ
เติมได้เหรอ
เติมได้
Ninja สามร้อยเนี่ยนะ
ได้
เดี๋ยวมึงได้เหรอ
ได้เพราะว่าผมเติมแล้วไง
ไม่ไม่คือมันจะกัดเครื่องไหม
อืม ไม่รู้
คือมันเป็นรถเก่าแล้วไม่น่าจะเติมได้นะ
ก็เติมไปเลย
อ่าผมขอเตือนเปลี่ยนไปเติมเก้าหนึ่งซะ
ไม่เพราะ อืมเก้าหนึ่ง
อย่างนั้นก็เก้าห้านะ
ไม่ ไม่ถ้าขนาดผมเติมเนี่ย ร้อยหนึ่ง
อ่าฮะ
ขึ้นสอง
เรามาต่อกันที่ภาพของกล้องโทรศัพท์กันนะ
ใช่เพราะ เพราะว่าแบตกล้องหมดนะครับ
แบบมือ ไปกล้องหมดนะ อันนี้ก็เลยมาเป็นของเฮียปานไปนะ
ครับภาพอาจจะไม่ชัด
เออ
เท่าไหร่
take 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 over ไปเท่าไหร่เนี่ย
พันอยู่
ฮะ
อะไร
take over ไปเท่าไหร่
รถเหรอ
อ่ะฮะ
หมื่นห้านะครับเนี่ย
หมื่นห้า ผมขอซื้อต่อบ้างไง
อันนี้คือเอาให้ไปหมื่นห้านะครับ
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยรถคันนี้หมื่นห้า
ขายถูกๆขายถูก
ใช่
คือออกมาประเดิมไปภูทับเบิกครั้งแรกแล้วก็พอเลยแค่นั้น
แล้วก็ไม่ได้เอาขับครับแต่ว่าบ่อยอยู่ตอนผมขับอ่ะ
นะฮะ แต่ตัวนี้ประหยัดน้ำมันใช่ไหม
ใช่ประหยัดมากก็คือหมดหลังคูเป้นะครับ
อืม
เนี่ยของคูเป้ยัง เปลืองกว่า
ของผมเปลืองกว่านะ
ใช่ตอนไปภูทับเบิกของผมยังไม่หมดนะ
เออ
แต่ของคูเป้หมดแล้วเออ
หมดบ่อยมากน้ำมันไปภูทับเบิก เราจะได้เห็นทริปสามคันไปภูทับเบิกเร็วๆนี้แหละ น่าจะ
ใช่ต้องไปแล้ว
น่า ต้องไปแล้วแหละ
สักวันเนาะ
สักวัน
สักสองวัน
เออ โอเคนะฮะสำหรับรถใหม่ก็ ฝากติดตามด้วย
คือว่าสวย สวยนะครับคนก็หล่อนะครับ
นี่
top speed น่าจะสองร้อย คันนี้
เหรอมึงบิดยัง
อยาก
อยากเอายังมึงไปร้องก่อน
แต่ว่าตูดมัน เขาบอกว่า
เดียวๆนะ
เขาบอกว่า อ่ะเอ้ยไม่ใช่
อะไร
ตัวสาม ตัวสามร้อยเนี่ย
อ่ะฮะ
ร้อยเก้าสิบ เอ็ดนะครับ
ร้อยเก้าสิบเอ็ด
ใช่
อืมฮึ
เขาไปลองมา ตัว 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 Ninja สามร้อย
อ่ะฮะ โอเค ถือว่าเร็วนะครับพอสมควรแล้วก็แดกน้ำมัน
ใช่ ใช่เลย
<laughs> แดกน้ำมันมาก
แล้ว ผมก็ไม่ขี่ขนาดนั้น เพราะว่ามันเปลืองน้ำมันมาก ร้อยสามนี่แบบมันรอบมาเร็วไงมันขึ้นแบบแป๊บเดียวเลย
อือฮะ อืม
ก็สักร้อยยี่สิบก็พอแล้ว
ร้อยยี่สิบพอแล้วยืนพื้นใช่
ก็คิดว่าเออ
ก็ก็ก็อย่าลืมเป็น เอฟ ซี ให้รถคันนี้ด้วยนะฮะ
ใช่รอ
นะฮะรอติดตามนะฮะจริงๆอยากจะถ่ายแบบมุม insert ภาพรถสวยๆให้แต่ว่าแบตหมด
แบตใช่แบต
เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมา
เอาว่า แสงก็หมด
เออ
เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะพา
เจอกันเนี่ย
อาจจะได้ไปภูทับเบิก <laughs> สามคัน
ถ้า มีโอกาสนะ
เออถ้ามี
ถ้าถ้ากูปี้ว่างอ่ะ ประมาณประมาณ เดือนหน้านู่นมั้ง
โอเคเดี๋ยวเจอกันแน่นอนเดี๋ยวฝากฝากปิดคลิปหน่อยปิดคลิปหน่อย
เดี๋ยว วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพราะว่ามันก็นานแล้วทั้งแบบกล้องหมดด้วย
เออ ได้
ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้พวกเราด้วย
บ๊ายบาย
เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ
อือฮึ
สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
บาย
ไม่มีอะไรมาก
อยาก โอ้ยงามเลย